ไม่หยุดไม่ย่อนแล้วใจนี่ไม่มีกำลังเลยอันนี้ที่มันจะอดทนอะไรไม่ได้เลยนั่นดังนั้นการที่เราจะอดทนอดกั้นต่อความชั่วร้ายต่อความทุกข์ความวุ่นวายต่างๆได้แล้ต่อเมื่อเรามีสติสัมปชัญญะ สำรวมจิตใจเข้าไว้ในภายในฝึกสำรวมไว้เสมอเสมอฝึกไม่ให้มันคิดมากให้มันคิดแต่พอประมาณให้มันคิดแต่เรื่องที่ควรคิดเท่านั้นเรื่องใดที่ไม่เป็นประโยชน์อะไรแล้วก็ไม่คิดแหละ นี่เราต้องรู้จักเลือกนะความคิดนี่ก็ดีถ้าหากว่าไม่รู้จักเลือกแล้วปล่อยให้มันคิดเลื่อยเปื่อยไปอย่างนั้นน่มันทำให้กำลังใจอ่อนแอลงทุกคนผู้ปฏิบัติธรรมให้พึงเข้าใจคนไม่ปฏิบัติธรรมนะ มันปล่อยใจของตนให้คิดไปตามอารมณ์คิดไปตามความอยากความปรารถนาไม่หยุดไม่ยัง้งเพราะฉะนั้นเมื่อเรื่องไม่ดีไม่งามต่างๆกระทบกระทั่งเข้ามามันจึงเดือดร้อนขึ้นมันถ้าเป็นเรื่องที่ให้โลภมันก็โลภไป ถ้าเป็นเรื่องที่ชวนให้โกรธมันก็โกรธไปทันทีเลยถ้าเป็นเรื่องที่ชวนให้หลงให้เมามันก็หลงก็เมาไปโดยที่ระลึกไม่ได้เลยว่าการทำไปเช่นนั้นพูดไปเช่นนั้นมันมีทุกข์มีโทษมันไม่รู้ตัวนั่นแหละเรียกว,ว่าหลงว่าเมาอที่มันเมาไปนั่นก็เพราะว่า ไม่ได้สํรวมจิตใจใจไม่ได้ตั้งมั่นอยู่ภายในนั่นแหละมันถึงได้เล่ล่อนไปจิตใจอันนี้นะแล้วมันจึงเกิดกิเลสอันหยาบช้าลามกต่างๆขึ้นเพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระภูมิวภาคเกาวจึงได้ทรงแนะนำสั่งสอนพุทธบริษัทให้ ตามรักษาจิตของตนไว้เสมอเสมอให้ตามรักษาบุญกุศลคุณงามความดีที่ตนบำเพ็ญมาให้มันตั้งมั่นให้มันมั่นคงอยู่ในจิตใจเหมือนอย่างเกลือมันรักษาความเค็มไว้ฉะนั้นนี่พระศาสดาทรงเปรียบ ทรงเปรียบว่าคนเราต้องรักษาความดีของตัวเองไว้ในตัวของตัวเองเหมือนอย่างเกลือมันก็รักษาความเค็มไว้แม้ว่าบุคคลจะเอาไปโยนลงน้ำอย่างนี้ความเค็มมันก็มีอยู่ในน้ำนั่นแหละอ่านี่ปรุงอาหารอย่านี้น,นะอาหารมันจืดเอาเกลือใส่มันก็เค็มมันก็มีรสเค็มของมันอยู่ใน อาหารนั้นอย่างนี้เนะเรียกว่าเกลือมันรักษาความเค็มของมันไว้ฉันใดคนเรานี่ก็ให้รักษาความดีของตัวไว้ฉันนั้นแหละอย่าปล่อยให้ความชั่วมันมาลบล้างความดีให้เสื่อมสูญไปเสียนี่บางคนนะ่ะทำคุณงามความดีมา นับว่ามากพอสมควรแล้วอย่างนี้เป็นต้นว่าการกราบการไหวการอ่อนน้อมถ่อมตนการสำรวมเจนยามารยยทอะไรก็ละมุนละไมมาโดยลำดับวันนี้เมื่อมาได้ถูกกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่ไม่ชอบใจขึ้นบางคราวก็แสดงอาการฉุนเฉีวโกรธขึ้นมา จากโกรธกเลยกลายเป็นโทสะลงมือประทุษร้ายคนอื่นไปเสียออย่างนี้เนี่ยนี่แหละคนเราเน่ะมันรักษาความดีของตัวไว้ไม่ได้เลยกลายเป็นคนชั่วไปไปอย่างนั้นธรรมดาผู้รักษาความดีของตัวเองเนี่ย เมื่อเวลามีเรื่องชั่วกระทบกรทั่งเข้ามาก็ห้ามจิตไว้ได้ไม่ให้มันว่นไหวไปตามความชั่วนั้นกลัวความดีมันจะสูญหาย hmm. ก็นึกได้อย่างนี้แล้วมันก็ไม่ยึดถือเอาเรื่องชั่วต่างๆมันไว้ความโกรธความเดือดเนื้อร้อนใจอะไรมันก็ไม่เกิดขึ้นเลยอ เช่นนั้นแหะจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้รักษาความดีของตรงตนเองไว้ได้ทำมาแสนทุกข์แสนยากแล้วก็จะให้มันเสื่อมสูญไปอย่างนี้ก็สมควรเหลือเหมือนอย่างบุคคลหาเงินหาทองได้มาสักก้อนหนึ่งแล้วอย่างนี้นะ <c oughs> แล้วก็ไม่รักษา วันนี้ปล่อยให้ขโมยมาหยิบฉวยเอาไปเสียอย่างนี้มันก็น่าเสียดายไม่ใช่เหรอเพราะว่าหามาได้แสนทุกแสนยากอันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นเลยกลัวว่าจะได้ให้ทานได้แต่ละครั้งก็ไม่ใช่ของง่ายต้องแสวงหาวัตถุทายทานด้วยความเหนื่อยยากลำบากไม่ใช่น้อยเหมือนกันเช่นตักบาตร กว่าจะได้เข้ามาทักบาทก็ต้องไถต้องคลาดต้องวานต้องปักต้องดำต้องเก็บเกี่ยวต้องนวดต้องหุงต้องนึ่งมูเรียต้องมีกรรมวิธีหลายอย่างกว่าจะได้เข้าก้อนหนึ่งมาใส่บาทลงไปนี่แหละการทำความดีก็ไม่ใช่ง่ายนักแล้วก็เป็นสิ่งไม่เหลือวิสัยก็สามารถทำได้ <c oughs> แม้การให้ทานสิ่งอื่นๆก็เหมือนกันนะมันก็ต้องมีวัตถุทานวัตถุทานกลัวจะได้มาก็ต้องแสวงหาด้วยความหมั่นความขยันจริงๆด้วยความฉลาดหาเงินหาทองได้มันก็จึงมีวัตถุทายทานมาบริจาคได้คนเกียจคร้านทำการทำงานอย่างนี้เราไม่มีสติปัญญา หาเงินทองอะไรก็ไม่ได้อย่างนี้ไปเอาวัตถุทานที่ไหนมาบริจาคได้อยู่นั่นนะทรัพยภายนอกก็ไม่มีทัพย์ภายในก็ไม่มีคนเราถ้าหากว่าเกียรตคร้านแล้วนะ,ะมันเป็นอย่างนั้นเลยเลยเลยพลาดจากทัพทรัพย์ทัททท้งสองประการนะบางคนถ้าหากว่ารู้ตัวว่าตนบุญน้อยทรัพย์ภายนอกไม่มี หาอ,อย่างไรมันก็ไม่ได้ไม่รวยอย่างนี้แล้วก็ตั้งใจแสวงหาทรัพย์ภายในซะประพฤติปฏิบัติธรรมเข้าไปเช่นนี้แล้วก็ยังนับว่าดีอยู่นะไม่สายเกินไปก็จะได้ทรัพย์ภายในคือบุญกุศลเป็นนิสัยปัจจัยติดตามตนไปชีวิตของวนนั้นก็จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นในการต่อไป นี่ขึ้นชื่อว่าความดีแล้วจึงเป็นสิ่งที่ควรกระทำบำเพ็ญแท้ๆขึ้นชื่อว่าความชั่วแล้วก็เป็นสิ่งที่ควรละควรเว้นแน่นอนทีเดียวออั <c oughs> โลกอันนี้นะีมันมีมันมีเครื่องเทียบนะมีมืดแล้วก็มีสว่างเป็นเครื่องเทียบอยู่นี่แหละนั่นหละ มีบาปแล้วก็มีบุญเป็นคู่กันนะเป็นเป็นเครื่องปราบเป็นเครื่องกำจัดบาปนั่นแหละถ้ามีแต่าบาปฝ่ายเดียวแล้วไม่ไหวแล้วมันไม่ได้มาเป็นมนุษย์เป็นคนอยู่นี่หรอกอมีแต่ไปเป็นสัตว์สิ่งเดียดฉ้านไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายอะไรอย่างนั้นแหละล่ำไปเรื่องของบาป มันจะมาตกแต่งร่างกายของคนเราให้ดีให้ดีอย่างนี้ไม่ได้เลยน่ะไอ้ที่ได้อัตภาพร่างกายสมบูรณ์อย่างนี้นะเพราะอาศัยบุญแท้ๆตกแต่งให้ให้พึ่งเข้าใจเมื่อบุคคลเข้าใจว่าร่างกายนี้ได้มาด้วยบุญมันก็ต้องทำบุญสืบต่อแหละเพราะว่าบุญที่ตกแต่งร่างกายให้นี่มันก็มีขอบเขต มันหมดเป็นผูดง่ายมันหมดลงเมื่อใดร่างกายนี้ก็แตกดับลงเมื่อนั้นผู้รู้อย่างนี้นะจึงได้รีบเร่งใช้กายอันนี้ทํำความดีเข้าไปเมื่อความดีมันมากขึ้นตนเกลียดความชั่วไม่สนใจกับมันอย่างนี้นะสะสมแต่กรรมดีเข้าไปเรื่อยๆไป กรรมชั่วที่มันติดตัวมามันก็ไม่มีกำลังมันก็อ่อนกำลังลงมันก็เบาบางออกไปเรื่อยๆก mm hmm. ิเลสต่างๆเส้นความรักความใคร่ก็เหมือนกัน mm hmm. เมื่อเรามาเจริญภาวนาเข้าไปพิจารณาให้เห็นตรงกันข้ามเลย mm hmm. สิ่งที่หลงรักหลงใคร่มาแต่ก่อน เมื่อภาวนาเพ่งดูแล้วจะเห็นว่าไม่น่ารักน่าใคร่อะไรเลยเพราะว่ามีแต่ของไม่เที่ยงเมื่อเพ่งดูตามความเป็นจริงแล้วมีแต่ความบิบัติมีแต่ความแปลปวนไปไม่คงที่อะไรเลยแต่เมื่อไม่ได้ภาวนาไม่ได้ทำใจให้สงบมันก็มองหาความจริงของสิ่งที่ตนรักตนใครนั้นไม่ได้เลย มันก็มองเห็นแต่ว่าสวยว่างามอยู่อย่างเดียวมันเป็นอย่างนั้นขึ้นชื่อว่าหลงว่าเมาแล้วมันย่อมมีความคิดความเห็นเคลื่อนค้าจากความเป็นจริงนะนัขึ้นชื่อว่าปล่อยใจให้เลื่อนลอยแล้วมันเป็นอย่างนั้นแหละทีนี้ผู้ใดมาฝึกใจนี่ให้สงบให้ตั้งมั่นลงไปละเพ่งดู ด้วยความไม่ลำเอียงเข้ากับกิเลสใดๆทั้งหมดเลยเพ่งดูด้วยความรู้สึกเป็นกลางๆอย่างนี้นะมันก็จะเห็นความจริงของทุกสิ่งทุกอย่างเลยตามเป็นจริงได้เลยเป็นงั้นเพราะฉะนั้นให้พึ่งพากันเข้าใจการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่นะมันเป็นทางที่ถูกต้องจริงๆนะ เป็นทางพ้นทุกข์ได้โดยแท้เลยแต่ว่าเรื่องหมุนี้นะมันต้องทำด้วยตนเองไม่ใช่ว่าฟังแต่ผู้อื่นพูดให้ฟังแล้วมันจะเป็นไปเองเลยนี่ไม่ได้ตนเองต้องลงมือทำเองนั่ทำใจของตนเองนั่นแหละตามที่ท่านแนะนำสั่งสอนนะ่ะ เมื่อตนทำใจของตนให้ตั้งมั่นลงไปได้แล้วตนหักจะรู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งที่ตนเคยหลงเคยหลงเคยเมามาแต่ก่อนนั้นนะมันหากรู้หักเห็นเองขึ้นมาแล้วแบานี้อ,อ่เบงั้นเพราะว่าทำทั้งหลายนี่มันมีใจเป็นใหญ่มันมีสำเร็จแล้วด้วยใจ แต่ที่นี้ถ้าว่าไม่ได้ฝึกฝนใจนี้ให้มันฉลาดอย่างนี้นะถึงว่าใจนี้มันจะเป็นใหญ่ในธรรมทั้งหลายแต่มันก็เป็นใหญ่ในทางชั่วนั่นแหละมากกว่าทางดีบว่านี้นะมันมีเมื่อใจนี้มันไม่ฉลาดมันหลงมันเมาแล้วมันก็สร้างกรรมชั่วขึ้นใส่จิตใจนันะ้มากกว่าที่มันจะสร้างกรรมดีอ่เป็นอย่างนั้น ดังนั้นแหละพระพุทธเจ้ายัางได้สอนให้คนเรานั้นฝึกจิตใจนี้ให้มันตั้งมั่นให้มันฉลาดให้มันมีปัญญาแล้วมันมันจะได้รู้จริงเห็นจริงตามเป็นจริงในสิ่งแวดล้อมตัวของเราอยู่เนี่ยรู้จริงในสิ่งที่เราเคยหลงเคยเมามาเราเคยเป็นทุกข์เดือดร้อนกับมันมาแต่ก่อนนั้น อย่างนี้เราก็รู้เลยแบบนี้พอเราพอรู้ได้อย่างนั้นแล้วมันก็ไม่เป็นทุกข์เดือดร้อนกับสิ่งนั้นอีกต่อไปแล้วเมื่อรู้จริงแต่ไม่จริงแล้วมันก็ปล่อยวางได้นั่นแหละเรื่องหรือว่าบุคคลที่ตนเคยเกลียดเคยชังมาเคยโกรธมาย่างเงี้ยเมื่อความรู้จริงบังเกิดขึ้นแล้วมันก็หายโกรธหายแค้นไปได้เลย หรือว่ารูปที่ตนเคยรักเคยใคร่มาแต่ก่อนอย่างนี้เพราะว่ามาเพ่งดูด้วยปัญญาแล้วมันก็หายจากความรักความใคร่อันนั้นไปเลยเพราะว่าถ้าพูดถึงความจริงแล้วนะรูปเสียงกลิ่นลดเครื่องสะผัดต่างๆไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่ารักใคร่พอใจอะไรเลย มันเป็นบ่อเกิดแห่งทุกข์ทั้งนั้นเลยถ้าบุคคลใดไปผูกพันเข้าไปนะไปส่งใจไปผูกมัดกับสิ่งเหล่านั้นเข้าแล้วมันกดใช่กายใช่วาจาเสวงหารูปเสียงกลิ่นลดเครื่องสัมผัสเหล่านั้นไม่ได้หยุดได้ยั่งเลยได้มาเท่านี้แล้วก็ยังไม่พอก็อยากได้อีกได้มาเท่าไรแล้วก็ไม่พอเลย อยากจะได้ให้มันมากกว่าคนอื่นให้มันเด่นกว่าคนอื่นได้อันนี้รูปนี้มาว่าสวยงามแล้วเอาไปเห็นรูปอื่นที่สวยงามกว่านี้พยังอยากได้อีกถ้ามีเงินมีทองมากซะอย่างเดียวเท่านั้นแล้วเอาเลยวบบนี้ตัณหามันก็ยิ่งมากขึ้นอยากได้อะไรต่ออะไร ก็เอาเงินเอาทองนั่นนะหวานเอาเลยบางคนก็เลยกลายเป็นคนเจ้าชู้ไปเพราะอำนาจเงินนี่แหละเมื่อมีเงินมากๆเข้าแล้วกเลยยกลายเป็นคนเจ้าชู้ไปบางคนก็กลายเป็นเพชฌฆาตไปเมื่อมีเงินมากๆเข้ามาแล้วโกรธใครขึ้นมาก็จ้างมือปืนไปเก็บมันเสีย อการที่ตนจ้างมือพืนไปนั่นก็นเท่ากับว่าตนนั่นแหละไปฆ่าเสียเองเลยเป็นอย่างนี้คนเรานะถ้าหาว่วาไปรู้อํำนาจแก่ตันหาความอยากจิตใจปล่อยใจให้เลื่อนลอยแล้วมันมีแต่หมุนไปทางบากอากุศลทั้งนั้นเลยนี่ต้องพิจารณาให้มันเห็นคนเรานะ ผู้ใดที่ไม่ทำบาปกรรมต่างๆได้นั้นก็เพราะว่าเป็นผู้มีใจหนักแน่นมีใจหนักแน่นตั้งมั่นอยู่ในกุศลตั้งมั่นอยู่ในคุณพระรัตนไกลเมื่อนึกถึงพระพุทธเจ้ามาเวลาใดก็ทำให้ใจนั้นเบิกบานผ่องใสโอ้พระพุทธเจ้าพระองค์ไม่โกรธใครเนาะพระองค์ไม่รักไม่ชังใคร พระองค์เปลี่ยนไปด้วยพระเมตตาพระกรุณาให้อภัยแก่บุคคลผู้เบียดเบียนพระองค์เลื่อยไปเช่นมีพระเทพทัตเป็นตัวอย่างเมื่อน,นึกถึงว่าพระเ,เจ้า,าเป็นอารมณ์อย่างนี้นะความโกรธมันก็เบาบางลงถ้าผู้ที่มีความโกรธอยู่ในใจนะนั่นแหละนึกถึงพระธรรมคำสอนก็เหมือนกัน กธรรมคำสองพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ตรัสไว้ว่าอะโกเทนชิเนโกทังพึงเอาชนะความไม่โกรธความโกรธด,ด้วยไม่โกรธตอบหมายคือว่าเอาชนะความโกรธของผู้อื่นนั่นโดยที่เราไม่โกรธตอบเลยนั่นแหละเป็นเป็นชัยชนะในพระพุทธศาสนานี่นะไม่ได้หมายว่า ต้องไปทุบไปตีกันไปฆ่ากันฝ่ายได้ตายลงฝ,ยฝ่ายที่ไม่ตายท่านมีชัยชนะไม่ได้หมายอย่างนั้นในพุทธศาสนาไม่นิยมเลยแบบนั้นนะความชนะแบบนั้นไม่นิยมเลยนิยมที่ให้อภัยไปเรื่อยๆไม่ตอบโต้ถือว่าเป็นชัยชนะ อย่างงดงามเพราะเวรทั้งหลายมันจะไม่ได้ติดตามสนองต่อไปนี่แหละการภาวนาการฝึกผลอบรมจิตใจนี่ได้ชื่อว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตจิตใจของคนเราที่เจริญด้วยบุญด้วยกุศลมาแต่ก่อนแล้วได้ว่าผู้ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายนี่นะ ผู้เลื่อมใสในธรรมมาปฏิบัติทั้งหลายเนี่ยล้วนแต่เป็นผู้ได้สั่งสมบุญกุศลมาเาต่นนตาเชาติก่อนนู่นบุญกุศลนั้นที่ตนได้สั่งสมมาเท่ชาติก่อนนั่นแหละมันมาดนจิตดนใจให้เกิดความพอใจในการปฏิบัติธรรมบุญกุศลนน,นนั่นแหละมันโดนบันดาลให้เราเห็นทุกข์เห็นภัยในสงสาร ให้เห็นโทษของกิเลสตัณหาให้เห็นโทษแห่งความโลภความโกรธความหลงมานะทิฐิต่างๆมวกนี้นะคนไม่มีบุญน่าจะไม่เห็นโทษของกิเลสเหล่านี้เลยเป็นอย่างนั้นดังนั้นแหละคนบางคนนะ่ะที่มันแสดงความ โหดร้ายทารุณเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นอยู่ไม่ปราณีปลาัสนั้นเพราะว่ามันไม่มีบุญไม่มีคุณธรรมเช่นเมตตากรุณาอะไรไม่มีอยู่ในใจเลยมันถึงได้ดุร้ายขึ้นมาคนเรานะไอผู้ที่ไม่ดุร้ายนี่แสดงว่ามีเมตตาธรรมกรุณาธรรมอยู่ในใจมีขันติธรรมอยู่ในใจ แล้วก็มีสมาธิจิตรู้จักห้ามจิตของตนได้ในเวลาที่มีเหตุไม่ดีต่างๆกระทบกระทั่งมาไม่ให้จิตวันไว้หมุนนี้นะเรียกว่าเป็นคนมีบุญก็ว่ามีคุณธรรมก็ว่าอยู่ในใจเป็นทุนเป็นรอนมาเหตุด้านแหละจึงเป็นผู้สงบระง,งับ เยือกเย็นผู้ใดทำตนได้อย่างว่านี่ก็ย่อมเป็นที่รักที่เคารพนับถือของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายจะไปในทางทิศไหนก็ไม่อดไม่ยากมีแต่ผู้เมตตาสงสารสงเคราะห์สงหาไม่มีศัตรูไม่มีใครมาแสดงตนเป็นศัตรูเลย นี่แหละคุณธรรมความดีในพุทธศาสนานี่นะให้พึ่งพากันสำเนียกพิจารณาดูให้ดีรวมความแล้วก็เรียกว่ามันเกิดจากความฝึกฝนจิตใจนี่แหละสำคัญนะทุกคนอย่าไปลืมอย่าไปลืมจิตตัวเองให้พึงมีสติตามกำหนดจิตรักษาจิตตัวเองไปตลอดเวลา ในอิริยาบถท,ทั้งสี่มีสติสัมปชัญญะประคับประคองจิตของตอนที่มันตั้งมั่นอยู่ในบุญในกุศลมาแล้วนะก็ให้มันตั้งมั่นสม่ำเสมอเรื่อยไปแล้วก็ให้มีปกติพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งสังขารน,น้ำรูปทั้งหลาย พิจารณาเห็นว่าสังขารน,นามรูปนี่มีปกติเป็นทุกข์ทนได้ยากลําบากพิจารณาเห็นสังขารน,นามรูปต,ต่างๆเหล่านี้เป็นอนัตตาไม่อยู่ในบังคับบัญชาของผู้ใดไม่เป็นไปตามใจหวัง <c oughs> ถ้าหากว่ามันบังคับได้ เช่นนี้นะใครมันจะไปอยากแก่อยากเก็บอยากตายเนอะนั่นแหละมันก็ต้องบังคับให้มันเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เรื่อยไปแหละถ้าได้เกิดมาเป็นคนแล้วก็ดีแต่นี่มันไม่เป็นไปอย่างนั้นนั่นแหละมันเพราะว่ามันกฎธรรมดามันไม่เป็นอย่างนั้นกฎธรรมดาของมันเมื่อมันมีเกิดขึ้นมาเบื้องต้นแล้วมันก็แปรผันในท่ามกลาง แล้วก็แตกดับในที่สุดรูปนามอันนี้นะและนอกจากรูปน้ำอันนี้ออกไปภายนอกนุ่นก็เหมือนกันนะมีเกิดมีดับอยู่อย่างนี้เหมือนกันหมดเลยแต่ว่าจิตที่ไม่ได้ฝึกฝนจิตที่ไม่ได้อบรมให้เกิดความรู้ยิ่งเห็นจริงอย่างว่ามานั่นนะมันถักติดมันคล้องออ มันคล้องอยู่ในของไม่เที่ยงนี่แหละมันคล้องอยู่ในสิ่งที่มันเป็นทุกข์มันคล้องอยู่ในสิ่งที่เป็นอนัตตานี่แหละออไม่ใช่อื่นไกลอะไรอะแบบน,นี้เมื่อเรารู้ตัวกันแล้วเรามาอบรมสมาธิให้เกิดขึ้นแล้วใช้ปัญญาสอนจิตนี่ให้ปล่อยให้วางสิ่งที่ไม่เที่ยงสิ่งที่เป็นทุกข์สิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนเราเขาเนี่ย ลอยวางให้มันอยู่ตามสภาพของมันมันเป็นอย่างไรก็กําหนดรู้ตามเป็นจริงไปอย่างนั้นอย่าไม่ไม่เป็นทุกข์ไม่เดือดร้อนกับมันจิตนี่นะมีหน้าที่แต่เพียงกําหนดรู้ตามสภาพความจริงของรูปของนามนี่ไปอยู่อย่างนั้นอ,อันนี้แหละเป็น ปฏิปทาข้อปฏิบัติในพุทธศาสนานี่ก็มันเป็นสิ่งที่ไม่เหลือวิสัยที่บุคคลจะปฏิบัติไม่ได้พระพุเทธเจ้าจึงได้ทรงแนะน,นำสั่งสอนถ้าหากว่ามันเหลือวิสัยแล้วพระองค์จะไม่สอนเลยแต่ข้อสำคัญคนเรานี่นมันขี้เกียจทำตามเท่านั้นดอกเหตุที่มันจะรู้ไม่ได้เห็นไม่ได้นั่นนหะมันไม่อยากทำตามะ เพราะมันตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสตัณหาม,ามามากต่อมากแล้วเรื่องมันนะพราแต่มีผู้แนะนำสั่งสอนให้ละก,กิเลสนี่ใจมันวุ่นวายแล้วมันเดือดร้อนแล้วอ,อย่างนี้แหละทั้งนี้และทั้งนั้นก็เพราะเหตุว่าเมื่อเราสาวคืนไปแต่เบื้องหลังนู้นชาติก่อนหนหลังนู้น ก็ยังเทียบกันได้กับปัจจุบันนี่แหละปัจจุบันนี้บางคนก็ไม่ได้เข้าใกล้นักปราชญ์บัณฑิตเลยเพียงแต่รู้จักกันธรรมดาได้ทําบุญให้ทานไปเท่านั้นเองไม่ได้เข้าใกล้ไม่ได้ฟังทมคาสอนนะนี่ทีนี้แต่ชาติก่อนนุ่งก็เหมือนก,นกันกับปัจจุบันนี่แหละคนบางคนก็ไม่ได้เข้าใกล้นักปราชญ์บัณฑิตได้ทําบุญทาทานไปตามประเพณี เอาเมื่อเกิดมาชาตินี้มันก็ก็ของเก่านั่นแหละคนคนผู้เก่ามันก็เป็นเหมือนเก่านั่นแหละมันก็ได้แต่แค่ทำบุญให้ทานไปตามประเพณีอไม่กล้าเข้าใกล้นักปราชญ์บัณฑิตอไม่สนใจฟังคำสอนของนักปราชญ์เลยนี่ผู้ใดทำกรรมอนไดก็ย่อมได้รับผลอันนั้นผู้ใดฝึกฝนนิสัยใจคอเป็นอย่างไร ก็เป็นอย่างนั้นแหละเมื่อกล่าวสรุปใจความแล้วดังแสดงมาสมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้